ก็ขอความสุขสวัสดีครั้งครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมไป
อันนี้คืออุโบสถหลังเก่า
เยี่ยมลูกชายนะครับเนาะที่
บ้านห้วยทราย
บ้านห้วยทรายนะครับเนาะวันนั้นผมก็มาถ่าย ภาพอุโบสถ หลังเก่านะครับที่วัดห้วยทรายตำบลห้วยทรายอำเภอคงจังหวัด
อุโบสถหลังเก่า
นครราชสีมาครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่ผมเข้ามาที่วัดห้วยทรายผมก็มาถ่ายอุโบสถ หลังเก่าถ่ายวัดป่านะครับเนาะเป็นวัดป่านะครับเนาะ วัดป่าห้วยทรายเป็นวัดปฏิบัติธรรมครับผม ครับตรงนี้ก็จะเป็นอุโบสถที่หลังเก่าที่เขาเก็บของนะครับเนาะ เก็บของผมมาถึงวัดห้วยทรายก็ประมาณ 7 โมงเช้าครับผม ครับผมว่าจะไปถ่ายด้านในแต่ทีนี้ประตูหลวงตาท่านปิดก็เลยไม่ได้ถ่ายผมก็ถ่ายด้านนอก ตอนนี้ผมถ่ายตอนช่วงเช้าๆแสงไม่ค่อยมีครับผมเนาะเป็นป่าไม้ระบังด้วยนะครับ ผมใช้กล้อง GoPro 8เป็นตัวถ่ายครับผมเนาะ แล้วก็มาเห็นพริก
โอ้บอกพริกเป็นตะกินแซ่บแท้นี่
พอดีหลวงตาท่านก็
บอกพริก
กวาดลานวัดอยู่นะครับเนาะ กวาดตรงต้นโพอยู่ครับผม ก็มีการ
โอ้นี่โบสถ์หลังเก่านี่โบสถ์หลังใหม่เลยปู
ทักพูดคุยกับท่านนะครับ อันนี้ก็อุโบสถหลังใหม่อยู่ด้านโน้นนะครับผม
อาจารย์ใส่ผมไม่รู้จักหรอก ผมมาหาลูกชายสวัสดีครับปู
ก็จะฮู้จักลูกชายที่เจ้าพันเจ้าผู้เจ้าอาจารย์ก็จะฮู้จักเราหรือ
นะครับ
อยู่ไสจังหวัดไหน
ผมอยู่ชลบุรีครับ
ครับอันนี้ก็คืออุโบสถหลังใหม่ที่
อุโบสถหลังใหม่บ้านห้วยทราย
สร้างใหม่นะครับที่วัดห้วยทราย ครับหลังจากผมได้พูดคุยกับหลวงตาเสร็จผมก็เดิน รอบดูรอบบริเวณวัดนะครับเนาะ ตอนนี้วันนี้เป็นวันพระนะครับเนาะเป็นวันพระที่ผมมาถึงเป็นวันพระ ที่นกมากเลยนะครับเนาะนกพิราบเยอะมากเลยครับเนาะนกพิราบวัดนี้ อันนี้ก็คือบริเวณที่ผมถ่ายกล้องอาจจะรับแสงไม่ค่อยดีครับผม เป็นมืดๆครับอันนี้ก็เป็นลานโพใหญ่นะครับเนาะลานโพใหญ่ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็น
โอ้ชื่อนก อันนี้ก็พระฤาษี
มีฤาษี มีชีผ้าขาวนะครับเนาะมีรูปปั้นรูปหุ่น เป็นที่นั่ง ครับ โพใหญ่วัดนี้ก็สร้างมา ก็เป็นร้อยๆปีแล้วนะครับเนาะ อุโบสถดูอุโบสถหลังเก่าก็รู้ครับอันนี้ก็เป็นการสร้างมาใหม่ประมาณ10 กว่าปีนี่เองครับผมเนาะสำหรับอุโบสถหลังนี้ครับผม อันนี้ก็ผมก็ถ่ายคือมีโอกาสไปเยี่ยมลูกชายนะครับเนาะ ลูกชายอยู่บ้าน ห้วยทรายนี่ครับเนาะก็ได้
อันนี้คือวัดห้วยทราย
เมียอยู่บ้านห้วยทรายครับผม
เป็นวัดเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
ครับอันนี้ก็คือภาพบริเวณที่เป็นป่านะครับ เป็นวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการเข้าปริวาสนะครับเนาะเวลานั้นก็จัดงานปริวาส มีการพาญาติ้โยมมีพระมาปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมคือการอยู่กรรมนะครับเนาะ
ป่าไม นักปฏิบัติธรรม
ครับอันนี้ก็คือ ภาพบรรยากาศ
นี่คือสระน้ำ
ผมถ่ายก็มันไม่ค่อยมีแสงครับผมเนาะตอนนี้พระอาทิตย์ก็ อยู่ประมาณ6 โมง 7 โมงนะครับที่ผมถ่ายผมก็ใช้แสงกล้อง โกโปรอย่างเดียวครับผมในการปรับเพราะฉะนั้นภาพอาจจะไม่ ชัดอาจจะไม่ดีครับผมเนาะ ก็ถือว่า ยังไงก็ทนดูเอาครับผม ผมมาตัดต่อใหม่ครับผมใช้คลิปของ ผมถ่ายด้วยกล้อง GoPro 8 แล้วผมก็มาตัด ใช้ Samsung Galaxy A71 เป็นตัวตัดนะครับเป็นตัวตัดอันนี้ก็คือ
แล้วก็จะมีการปลูกอีลงอีลอก อีลอก
อยู่ในป่านี่จะมีลักษณะหลายอย่างครับจะมีบุกอีลอกอะไรประมาณนั้นนะปลูกสมุนไพรนะครับเนาะหลวงตาท่านจะปลูกเยอะมากนะครับเนาะ พวกยาพวกสมุนไพรอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ
ป่า
เดี๋ยวผมจะพาเลาะไปดูเมรุนะครับเนาะก็ ผมก็ดูเลาะภาพบรรยากาศภายในป่า
ต้นอีลอกต้นอีบุก
บริเวณนี้อันนี้ก็คืออีบุกหรืออีลอกนะครับเนาะ
อีลอกต้นอีบุก
ก็จะขึ้นตามป่าตามดงลักษณะแบบนี้ครับ ครับด้านโน้นก็จะเป็นที่ด้านอุโบสถด้านโน้นที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็จะเป็นป่านะครับเนาะก็เป็นป่า ก็ถือว่า เหตุการณ์นะครับเนาะ ครับก็นี่ก็เป็นป่าไผ่นะครับเนาะก็จะมีหน่อไม้ขึ้นเต็มผมไปช่วง ก่อนเข้าพรรษานะครับเนาะวันที่6ก่อนเข้าพรรษาที่ ประมาณนั้นนะครับเนาะ อันนี้ก็คือ ภาพบรรยากาศที่อยู่ในป่านะครับเนาะ อยู่ในป่าแสงก็กล้องมันก็ปรับไม่ค่อยได้ดีครับผมเนาะ ก็ถือว่า เป็นการถ่าย ในป่าทึบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้พยุงนะครับเนาะทางวัด หลวงพ่อท่านจะปลูกต้นพยุงนะครับ มันเป็นป่าช้าเก่านะครับตรงนี้นะรู้สึกว่าจะเป็นป่าช้าเก่านะจะเป็นป่าไผ่ป่า ต้นไม้อะไรประมาณนั้นนะครับในการปลูกป่านะครับจะเป็นป่าช้าสำหรับ ฝังนะครับเนาะฝังสำหรับเมนเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายดูเมนนะครับเนาะให้ดูครับผมโน่นด้านเมนอยู่ด้านโน้นครับผม อันนี้ก็จะเป็นป่าไผ่เก่านะครับ กล้องก็อาจจะไม่ชัดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะผมถ่ายวันที่ผมถ่ายนานนะครับก่อนเข้าพรรษาทีนี้ผมมาตัดต่อคลิป วันที่7เดือนกันยายน2563ครับผม ในการตัดต่อคลิปนะครับ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ อยู่ตรงป่าช้านะครับเราพูดง่ายๆก็คือป่าช้าหรือ อันนี้ก็คือศาลาสวดศพนะครับ คลิปนี้ความยาวประมาณ16นาที24วินาทีครับผม อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ ไปเยี่ยมลูกชายก็ถือว่าได้โอกาสที่มาถ่ายทำอยู่ที่วัด ห้วยทรายแห่งนี้ วัดนี้เป็นวัดพระอุปัชฌาย์นะครับเนาะเป็นวัดเจ้าคณะตำบลห้วยทรายนะครับเนาะ เป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อผมก็จำชื่อไม่ได้ซะแล้วลืมซะแล้วครับผมไม่รู้พระครูอะไรครับผมเนาะเป็นพระนักเทศนะครับเนาะ ท่านเป็นพระนักเทศท่านก็มา รับเป็นนักสายปฏิบัติ ธรรมด้วยนะครับเนาะเป็นมหานิกายนี่นะครับเนาะแต่ ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบหมายถึงว่าท่านเป็นพระเทศนะครับเนาะ เทศนาโวหารนะครับเนาะท่านเทศอันนี้ก็คือภาพศาลาสวดศพ อยู่ที่วัดห้วยทรายก็สร้างใหญ่โตครับเนาะก็ นกพิราบเยอะครับผมเนาะนกพิราบ อันนี้ก็เป็นโลงศพโลงเย็นนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะสร้างอยู่ในป่าเลยนะครับเนาะสร้างอยู่ในป่า ก็ถือว่า สร้างในป่า เป็นป่าช้าที่อยู่ในป่าจริงๆเลยนะครับเนาะ คือจะมีป่าล้อมรอบเลยนะครับเนาะคือ จะมีทางเดินเข้ามาก็ จะเป็นถนนเข้ามา อย่างเดียวถนนครับผม อันนี้ผมก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดู ครับเมรุก็ลักษณะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับเมรุเผา ทางภาคอีสานโดยมากจะสร้างเล็กๆลักษณะแบบนี้นะครับเนาะคือไม่สร้างใหญ่โตมโหฬาร อาจจะสร้างเล็กๆขนาดนี้นะครับ ก็หมดก็ไม่ ก็คิดว่าไม่ แสนสองแสนประมาณนั้นนะครับเนาะก็อยู่ประมาณนั้น สำหรับเมรุที่เขาสร้างก็เป็นลักษณะทรงง่ายๆนะคือว่าเผาแล้วเผาเลยประมาณนั้นนะครับ ก็มีทางเข้าด้าน สามด้านด้วยกันนะครับเหนือใต้และตะวันออก อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมมาถ่ายอันนี้ก็คือ ต้นเต่าลังนะครับต้นเต่าลัง จะมีต้นเต่าลังต้นไม้นะครับตรงนี้ก็เป็นป่าไม้ป่าที่ เก่าแก่ป่าช้าเก่าแล้วก็ถ้าพูดตามง่ายๆ ต้นเต่าลังนี่มันจะเป็น อันนี้เป็นพั่วสวยมากครับผมเนาะเป็นพั่ว สวยนะครับมันจะเป็นพั่วออกมาลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็เป็นลูก ถ้าเป็นลูกแก่ๆก็จะเหมือนลูกประคำนั่นนะครับเนาะสีดำๆสีดำๆโดยมากสมัยก่อนก็เขาจะเอาไปทำของใบเต่าล้างหมายถึงว่าเอาไปทำของให้ผัวเมียเขาหย่าร้างกันนะครับก็อันนี้ก็คือความเชื่อนะครับเนาะ ใบเต่าล้าง เต่าล้างเต่าล้างครับผม ตำลึงก็ยอดงามครับผมเนาะ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมถ่าย
ศาลาสวดศพ วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับวัดเก่าแก่มากดูท่าแล้ว นะมีพื้นที่ก็หลายไร่นะครับเนาะ มีเนื้อที่ประมาณ50-60 ไร่ มันจะเป็นป่าเป็นดง เป็นป่าไผ่ อันนี้ขนาดต้นโพ ต้นโพก็ต้นอย่างใหญ่เลย อันนี้คือภาพบรรยากาศ นี่ผมมาเจอเห็ด มันเป็นเห็ดอะไรไม่รู้ครับเนี่ยสงสัยเห็ดหลินจือครับผมนี่ เห็ดหลินจือ นี่คือเห็ดหลินจือ มันขึ้นกับต้นอะไรไม่รู้เนี่ย นู่น อีกอันหนึ่ง อันนี้มันเป็นเห็ดครับผม โอ้มันขึ้นกับต้นอันนี้ นี่ อันนี้เดี๋ยวจะขอเขานี่ เห็ดเป็นเห็ด ครับผมได้เห็ดอันหนึ่ง โอ้เห็ดอย่างใหญ่เลย คงจะเป็นเห็ดหลินจือครับ คงจะเป็นเห็ดหลินจือครับนี่ นี่กำลังขึ้น นี่ เดี๋ยวจะเอาไปต้มดู เห็ด <coughs> นี่มันขึ้นแบบนี้ ขึ้นตอนตอไม้ เป็นลักษณะแบบนี้ ผมเอาไปแค่สองหน่อ จบ ได้แล้วเห็ด ครับผม อันนี้ก็คืออุโบสถที่เก่าแก่
ครับนั่นก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมถ่ายทำมาผมก็ใช้เสียงสดบ้างนะครับเนาะอันนี้ผมก็เข้า
อุโบสถเก่า
มาดูอุโบสถนะผมจะไปดูอุโบสถภายในนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็ผมก็จะพูดคุยกับหลวงตานะครับ อันนี้ก็คือภาพที่ผมมาถ่ายพอผมกลับมาจากป่าช้าผมก็เข้ามาอุโบสถ หลังเก่าทีนี้ผมก็เห็นหลวงตาท่านอยู่นะครับเนาะ เห็นประตูโบสถ์เปิดอยู่ผมก็เลย
ไทยอุโบสถเก่า
ถือโอกาสเข้าไป
ติดว่า
ถ่ายทำ
ครับ
ถ่ายดูภาพบรรยากาศภายใน
อนุรักษ์เก่าๆ
อุโบสถหลังเก่าครับผมเนาะ หลวงตาท่านก็นั่งดูทีวีอยู่นะครับเนาะผมก็ขออนุญาต
โอ้หลวงปู่นอนนี่สิครับ
ถ่ายคลิปนะครับนะนี่ก็คือภาพเหตุการณ์ที่
อ๋อ อ๋อที่ในโบสถ์เนี่ยที่
หลวงตาท่านก็บวชอยู่ประมาณ
ครับผมครับผม
7-8 พรรษานี่นะครับเนาะท่านก็มาอยู่ตั้งแต่
ครับผมครับผม
เขารื้อโบสถ์ เขาทำโบสถ์หลังใหม่คือการสวดถอนสวดอะไรเรียบร้อยเขาก็
โอ้เพิ่นถอนเรียบร้อยแล้วน้อยเนาะ โอ
ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผม
้ ลูกชายประธาน อ๋อ
ถ่ายทำด้าน
ของเก่า
ครับอันนี้ก็คือฝ้ามันจะเป็น สำหรับนกพิราบเยอะครับผมเนาะนกพิราบเยอะมากเนาะอันนี้ก็ เป็น หลวงตาท่านก็มาอยู่ ที่โบสถ์นี่เลยครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่อยู่ในป่าอีกที่หนึ่งในสำหรับเป็นกระท่อมเป็นกุฏิ เก่านะครับเป็นกุฏิพระเก่า นะครับกุฏิพระเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วไม่มีใครอยู่แล้วผุพังหมดแล้วครับผมอันนี้ก็ เป็นภาพที่ แมวมาอยู่ครับผม <laughs> แมวมาอยู่ ครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่ไอ้จริงก็น่าจะรื้อหรือหน้าไปสังขรณ์นะมันสวยงามครับก็เลยปล่อยให้ผุพังหมดเลยครับเนาะ ก็คงไม่มีพระมาอยู่เป็นป่าช้านะครับเนาะก็ถือว่า เป็นป่านะครับเนาะก็
โอ้ยหน้าเนาะ
กว้างใหญ่ไพศาลมากวัดไปประมาณ 50-60 ไร่ครับผม
บ่มีปลาดอกบัดทีนี้
ครับหลังจากนั้นผมก็มาดูนาลูกชายนะครับเนาะที่มาอยู่กับพ่อตาแม่ยายเขาครับเนาะ
ใส่ล่ะน้ำใส่ปลา
ตาแม่ยายก็อันนี้ก็คือนาผมภาพกล้องไม่ชัดเลยนะครับเนาะกล้องไม่ชัด
โอ้
อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ พ่อตาแม่ยายนะครับเนาะที่
เอาอันนี้คือจังไหนนี่
ของลูกชายนะครับมาอยู่
คือ
อันนี้ก็จะเลี้ยงงัวอันนี้ก็คือที่นาครับเนาะที่นา ไม่ใช่ที่บ้านนะครับเนาะที่นาก็อยู่ติด
อ้าวคือจังบ่ ใส่แล้วลูกเอ้ยเฮ็ดว่า
ข้างวัดนะครับผมก็เลย มาดูมาถ่ายทำนะครับเนาะก็เลยมาดู
อีหยังมาเฮ็ดส่งจังซี่วะ
ก็จะเลี้ยงงัวนะครับเนาะก็จะปลูกกระท่อมกะว่านี่
โอ้ยเฮ็ดให้มันคือจังหน่อยก็บ่เนาะ
ก็กระท่อมจะมาปลูกนะครับอันนี้กระท่อมลูกชายนะครับ จะมาปลูก ในอยู่นาครับผมเนาะมีการทำนามีการเลี้ยงงัวนะก็คือนู่นนาครับผมเนาะ แต่ภาพผมมันทำไมเป็นกล้องไม่ชัดเวลาถ่ายนาครับผมเนาะ
ข้าวเอง แจ่มเลย เออไม่หยังดอก
อันนี้ก็คือบริเวณนาครับอันนี้ก็ ตอนนี้ก็ได้เวลา5 โมงนะครับเนาะ5 โมงกว่าๆบ่ายโมงแล้วครับที่ผมมาถ่ายทำตรงนี้ ถ่ายทำช่วงเช้าแล้วก็ถ่ายทำช่วงบ่ายโมง
ไปแม่คุณลงไปเลย
ผมก็คุยกับลูกอันนี้ก็มาคุยกับพ่อตามาคุยกับแม่ยายตอนนี้ก็จะเอางัวไปกินน้ำแล้วนะครับเนาะ มีการเลี้ยงงัวมีการอยู่ในกระท่อมน้อยปลายนาเนี่ยครับก็ถือว่ามีความสุขที่หนึ่งนะครับเนาะ สำหรับสองตายายอันนี้ก็คือพ่อตาแม่ยายของลูกชายนะครับ ครับอันนี้ก็มีการก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเรา ด้านนู้นก็เป็นนา อันนี้ก็คือกระท่อมนะพ่อตาแม่ยายกระท่อมเขา ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ บ้านๆพื้นๆนะครับเนาะชีวิต ชาวไร่ชาวนาก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ถือว่าเป็นภาพอันน่าอยู่นะครับเนาะอันน่าอยู่ก็จะปลูกกระท่อมอยู่ก็จะเวลาวุ่นวายในทางบ้านก็จะเข้ามานอนกระท่อมครับผมเนาะ ครับหลังจากนั้นผมก็กลับเข้ามาที่วัดผมพร้อมที่จะไป ชักธาตุให้พ่ออยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดต่อครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรก็ขอความสุขสวัสดีครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดี